สวัสดีครับนะครับวันนี้นะผมจะมาสอนการเปิดเซิร์ฟ Minecraft Bukkit ของเวอร์ชัน1.6.4 นะครับ ขั้นแรกเราก็โหลดตัว Craft Bukkit มาก่อนนะครับ ก็ไปที่ Google นะครับ ไปพิมพ์ว่า Craft Bukkit ได้โหลดตรงนี้ครับ recommend build 1.6.4 R 3.0 นะครับ แล้วก็โหลดมา แล้วก็รอมันโหลดเสร็จนะครับ หลังจากโหลดเสร็จแล้วเราก็มาสร้างโฟลเดอร์ โอเค เอ้ย สร้างโฟลเดอร์ดิ เอ้ย กดอะไรมาเนี่ย Minecraft MC Server นะ ปิดไป ให้เอาเนี่ยเข้ามา ปุ๊บ ปิดเว็บไปเลย ลบออก ให้เหลือ CraftBukkit แล้วก็ Notepad ขึ้นมา แล้วก็เอาโค้ดใส่ มันจะมีโค้ดของ 32 บิตกับ 64 บิตนะ ผมใช้ 32 บิตก็อันนี้ เดี๋ยวโค้ดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ save as แล้ว ชื่อก็เปลี่ยนเป็น run.bat แล้วก็ลบอันนี้ไปเลย แล้วก็มันรันให้เสร็จนะครับ รอมันรันไฟล์ เอาละหลังจากที่รันเสร็จเราก็กดปิดไปเลย ปิดไป แล้วก็มาตั้งค่าที่ server.property กด edit with notepad ขึ้นมา เราจะมาพูดอันที่สำคัญกัน อย่างเช่น auto nether จะเปิด nether ไหม ถ้าไม่เปิดก็ false ครับ level name นี่คือชื่อ world ในนี้ถ้าใครโหลด map มา แล้วก็เอาโฟลเดอร์ map มาใส่ไว้นี้ แล้วก็ copy ชื่อโฟลเดอร์แล้วมาใส่ตรงนี้ก็จะใช้ map นี้พอไม่ต้องมายุ่ง server IP ถ้าใครเปิดทำแบบ Hamachi ก็ใส่ IP Hamachi แต่ผมเปิดแบบ no IP ก็ไม่ต้องใส่ อันนี้ไม่ต้อง อันนี้คือระยะการสร้างว่าจะสร้างบ้านสูงเท่าไหร่ อันนี้ game mode เริ่มมา game mode เท่าไหร่ก็เป็น0 นี่นี่อันนี้สำคัญสุด online mode online mode ก็คือ ถ้าเขาเรียกอะไร คนถ้าปรับเป็น true คนจะเข้าได้เฉพาะคนที่มี ID แท้ ถ้าปรับเป็น false เอ้ย false คนที่ไม่มี ID แท้ก็สามารถเข้าได้นะและนี่คือชื่อเซิร์ฟเวอร์ testing server ก็แค่นี้ครับ ก็กด save แล้วก็ปิดไป แล้วก็กด run อีกรอบ แล้วก็รอมัน run อีก แล้วกดเข้าเกม Minecraft ไปรอเลย
ไม่
โอ้ย นาน เดี๋ยวตัดคลิปเลย แล้วหลังจากที่เรา run เสร็จแล้วเข้าเกมมาเสร็จแล้ว แล้วก็กด multiplayer นะครับ แล้วเข้าเซิร์ฟเวอร์เลย เราจะใส่อันนี้ก็ได้ หรือจะใส่อีกอันนึงก็คือเรา local host เอ้ยก็จะได้เหมือนกัน หรือใส่ IP ทำบัญชีของเรา แล้วก็ลองเข้าเซิร์ฟเวอร์ไปเลยปุ๊บโอเค แล้วก็เข้าเซิร์ฟเวอร์มาแล้วนะโอ้อาจจะอยู่ที่เกาะกลางครับ เราจะลองพิมพ์ทับ game mode ดู game mode ไม่ได้นะครับ เพราะเรายังไม่ได้เป็น OP การตั้งให้เราเป็น OP OP ก็ตามด้วยชื่อที่เราคนที่เราจะให้เป็น OP ปุ๊บ โอเค แล้วก็เป็น OP กันแล้ว แล้วเรามาใหม่ นี่ game mode ได้แล้ว ส่วนการจะปลด OP ก็คือ DOP แล้วก็ตามด้วยชื่อคน อย่างเช่นปลด OP ผมแล้วลอง game mode 0 game mode 0ไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวปรับเป็นปกติ โอเค เฮ้ย อย่านะครับ วันนี้ผมขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว